สวัสดีครับ วันนี้รู้สึก ว่างๆ เลยขับรถคู่ชีพสมัยทำงานมาล้างดูซะหน่อย รถคันนี้ ใช้ตั้งแต่สมัยทำงาน แล้วก็เอามา ขับไปเดินทางระหว่างกรุงเทพสกลนครเป็นประจำ แล้วช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ได้ออกมาใช้ ก็เลยจอดทิ้งไว้เฉยๆ จอดทิ้งไว้จน จน เครื่องเขาติดหมดแล้ว มาถึงวันหนึ่ง ก็ ให้ช่างเข้ามาทำ ปรากฏว่า อ พอทำเสร็จ ก็เอาไปต่อทะเบียน ปรากฏว่าทะเบียนหมดอายุความต่อแล้ว ต้องไป ทำใหม่ต่อตั้งต่อทะเบียนตั้งทะเบียนใหม่ ก็เลย โอนมาสกลนคร ติดตั้งที่สกลนคร อ่า ก็มีคนหลายคนบอกว่าให้ให้ให้ขายซะ ขายก็คงไม่ได้กี่ตังค์หรอก เพราะว่ามันเป็นรถเบนซ์ตั้งแต่สมัยโอ้ยนานเต็มที แต่ก็มันยังสวยอยู่นะ ยังสวยอยู่ ก็ เราก็พยายามจะ ใช้อยู่ แต่ว่าตอนนี้คิดว่า เวลาเราเดินทางไปกรุงเทพ เราจะขับคันนี้ล่ะ ไปทิ้งไว้ที่สนามบิน แล้วก็เวลากลับจากกรุงเทพก็ขับจากสนามบิน มามาบ้าน ก็ก็น่าก็น่าลองคิดดู นะน่าลองคิดดู แต่ว่ารถคันนี้พูดถึงว่า การใช้ดีมาก การใช้ดีมาก อ่า เหล็ก หนามาก เหมาะสำหรับคน คนเฒ่า เหมาะเหมาะสำหรับผู้เฒ่า อย่างอย่างเรา ถามว่าทำไม เพราะมันแข็งมาก เหล็กมันแข็งมาก ขับรถไป สมมุติถ้าเกิดชนเนี่ย โอกาส โอกาส ปลอดภัยมีสูงมาก นะครับ อ่า เมื่อก่อน ก่อนเป็นเลขทะเบียนกรุงเทพ แล้วก็โอนมาสกลนคร ได้เบอร์ ก็สวยดีนะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้า แต่ไม่รู้ว่าเคยออก เลขออกบ้างหรือยัง นะครับ ที่เอาออกมาล้างวันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว จะเอาไปที่ ที่ ที่ล้างรถ คาแคร์ แล้วก็ให้เขาล้างให้ แล้วก็จะนำไปต่อทะเบียน วันที่ห้าพฤษห้าพฤษภาจะเป็นวันที่ครบต่อทะเบียน เราก็คงไม่ปล่อยให้มันขาดอายุไปเหมือนเมื่อ เมื่อ เมื่อหลายปีที่ผ่านมา ขาดจนกระทั่งต้อง ไปต่อเปลี่ยนทะเบียนใหม่จาก กรุงเทพมามาสู่สกลนคร แต่ก็น่ารักดีนะครับ เป็นรถที่ เหมาะสำหรับคนแก่ คนเฒ่าอย่างเรา เอ่อตอนนี้ มีมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ที่อยู่ที่พันนาเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้าทำไม คุณไม่เอาไปถวายวัดล่ะให้ ให้หลวงปู่หลวงตาเป็นรถประจำเอ่อเป็นรถประจำตัวไป เราก็ไปหาเรื่องให้หลวงปู่หลวงตาอีกเพราะรถคันนี้ถ้าเกิดมัน มันมันมีปัญหาเสียทีก็ค่าใช้จ่ายในการซ่อมมันก็คงจะแพงเพราะว่า อะไหล่ของมันเนี่ยราคาค่อนข้าง ค่อนข้างสูงนะครับแต่พอเปลี่ยนทีเมื่อคงทนถาวร อ่า ก็ก็อยากจะเก็บไปดูเล่น นะ ปีนี้ยังไม่ได้ออกใช้เลยเอาเอาจอดไว้ในโรงรถแล้วก็สตาร์ทเครื่อง สักเดือนละหนสองหนประมาณนั้น นี่วันนี้ก็ถือโอกาส อ่าเดือนนี้ เป็นครั้งแรกที่เอาออกมาสตาร์ท ผ่านเวลาไปประมาณสัก สัก เกือบเดือนแล้วก็สตาร์ท ก็ยังติดดีเครื่องก็ยังติดดีพร้อมที่จะ วิ่งไปไหนต่อไหนได้แต่สิ่งที่ผมระวังยึดถืออย่างหนักก็คือ อ่าเรื่องเบรก เรื่องเบรก เรื่อง เบรกนี่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราไปไหนนี่ถ้าเบรกไม่ดีนี่ กลัวครับผมกลัว ยอมรับว่ากลัวเพราะฉะนั้น เอ่อเดี๋ยวว่า จะต้องเอาออกไปทำเบรกหรือไม่เรียกเรียกร้านเบรก ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยร้านอู่ทำเบรกเนี่ย มาขับไปทำให้ ก็ก็คงหลายตังค์อยู่นะครับคงหลายตังค์อยู่เพราะรู้สึกว่าเบรกจะลื่นๆนิดๆก็ก็ ก็เราก็ต้องระมัดระวัง เพราะ รักษาความปลอดภัยของชีวิตไว้นะครับ เมื่อสมัยก่อนสองคนตายายเนี่ย จะเดินทางจากกรุงเทพ มาสกลนครหรือพันนานิคมเนี่ย ด้วยรถคู่ชีพคันนี้แหละ เราก็ขับกันมาสองคนไปไหนต่อไหนกรุงเทพสกลนครกรุงเทพชัยนาทไปบ้านเกิด หรือไม่ก็กรุงเทพเชียงใหม่ก็ไปไปพอไปเที่ยวกันได้บ้าง นะครับ อันนี้ก็ก็ ก็ลองดูนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆจะขับไป ไหนต่อไหนบ้างแต่ที่ไม่มั่นใจก็เลยก็คือ ขับขึ้นเขาถ้าไปกกอกนี่โอ้ผม ผมไม่ค่อยจะไว้ใจเท่าไหร่ แต่ไปถ้าไป ไป วัดภูริทัตโตภูริทัตตาเถระที่ ที่สถาบันพลังจิตของพระอาจารย์ ของพระอาจารย์ วิริยังนั่นก็ไปได้ไปได้ ก็ก็ดูอยู่นะครับ แต่ที่สกลนครเนี่ย ปัญหาจะมีอยู่อย่างนึง อ่า มันไม่มีศูนย์รถเบนซ์ไม่มีไม่มีอู่รถเบนซ์เพราะ จะทำรถ ก็ต้องไปอุดร ต้องไปอุดรไปไปทำที่อุดร นะครับ ก็ ก็ถ้าไปทำจริงก็หลายตังค์ แล้วเราก็ไม่มั่นใจในการขับรถทางไกลเท่าไหร่ เพราะเราอายุก็ เอ่อ เกิน เกิน เกินเอ่อเจ็ดสิบห้าสตางค์ไปแล้ว นะครับเพราะนั้นก็ก็ต้องระวังตัวเอง ระวังดูแลตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นะครับ ไม่เหมือนเมื่อ หนุ่มๆหรือวัยวัยวัย ก่อนเกษียณเนี่ย ไปไหนไปกันรถคันนี้แหละไปถึงเชียงใหม่ก็ไป เอ่อ เอ่อกรุงเทพสกลนครนี่ เดินทางเป็นเป็น เป็นว่าเล่น เอ่อ เพราะว่าเพราะว่าการการการ รถเบนซ์เนี่ย สภาพของมันคือการทรงตัวมันดีมาก นะครับการทรงตัวมันดีมาก ไม่ต้องกลัวอันตราย แต่รถเบนซ์รุ่นนี้โอ้โห ดึกดำบรรพ์ หลายคนเนี่ย อายุน้อยกว่ารถเบนซ์คันนี้นะครับ อายุน้อยกว่ารถเบนซ์คันนี้ลูกผมนี่ อายุจะจะน้อยกว่าเบนซ์คันนี้ นะครับน้อยกว่า แต่คงไม่เบนซ์คันนี้ก็คง ไม่ ไม่อายุมากกว่าผมหรอกนะครับแต่พูดง่ายๆว่าเบนซ์คันนี้ก็จะคงจะเป็น เบนซ์มรดก ถ้าถึงเวลาผมมี เป็นอะไรไปก็ลูกเขาก็คงจะจะขายนะครับ วันนี้ก็ขอคุยเรื่องรถเบนซ์แค่นี้นะครับ แล้วก็ เวลาผมไปสกลนครไปกรุงเทพจะขับไปจอดทิ้งไว้ที่สนามบินสกลนครนะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ